ครับผม
เริ่มถ่ายแล้วซีซั่น2เป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับเริ่มถ่ายไป4 คิวแล้วครับ
ไป4 คิวแล้วครับผมก็สนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิมครับ
ครับผมจัดหนักมากๆเลยครับซีซั่นนี้ครับ
ดูไม่หนักขนาดนั้น
ไม่หนักขนาดนั้น
จัดหนักนี่คือยังไงคะ
เป็นการถ่ายที่หนักหน่วงครับ
ก็ ครับผมเต็มที่ครับ
เต็มที่ครับหมายถึงเต็มที่เต็มร้อยครับ
อย่างบทมันต่างจากภาคที่แล้วยังไง
ก็ต่างอยู่นะเพราะว่าเราก็โตขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้โตแค่อายุนะครับ
แล้วความสัมพันธ์มันก็ อะไร
อย่างอื่นก็โตครับ
อะไรโตครับ
ตัวไงครับ
อ๋อตัวโตขึ้นครับ
อยากบอกว่าพวกเราเด็กไม่กี่ไรไม่เล็กแล้วนะครับ
ไม่เล็กแล้วนี่คือยังไง
ตัวเล็กตัวเล็ก
อะไรอะไร
ครับครับ
ตัวไม่เล็กครับผม
ไม่เล็ก อ๋อ
ถามว่าวิวมันต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆเลยพูดอย่างงี้
ก็
ก็มีบ้างครับผมตามภาษา
รอลุ้นครับตามภาษาเด็กน้อยครับ
ถ้าอย่างพอมันอย่างที่แบบครั้งที่แล้วที่มันมีฉากบางฉากที่คนจิ้นพอมาซีซั่น2จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
ก็น่าจะทำให้มัน
ก็จะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเผยแพร่นะครับ
คืออะไร
แต่แพ้คืออะไร
คืออะไรวะ
คืออะไรครับผม
คืออะไรอะคืออะไรอะ
ก็คือจะทำให้หนังเนี่ยมันมีรสชาติมากขึ้นครับ
ใช่ครับผมก็เป็น
มีความสนุกใน
อีกแนวหนึ่งที่คนดูอาจจะคาดไม่ถึงอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ครับเป็นเข็มขัดสั้นใช่ไหมฮะ
อาทิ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 
ใช่ครับ ขาดสั้น
เข็มขัดสั้นคาดไม่ถึงเลย
ใช่คาดไม่ถึง
ไหนเราลองเกริ่นๆสิว่าแบบมันเป็น
นะฮะ
อาทิอะไร
ยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
ก็
อาทิครับ
อาทินะครับคนอื่นๆเนี่ยก็คือซีซั่นที่1เนี่ยจะได้เห็น หน้าพวกเราสองคนแล้วก็ รวมกับพี่เต้ยนะครับบ่อยๆนะครับซีซั่นที่2นี้ก็จะมีตัวละครใหม่ๆ
ไม่ได้เห็นเลย ตัวละคร
ตัวละครใหม่ๆที่
ก็คือจะมีตัวละครเพิ่มมาที่
เพิ่มมาครับ
ครับผมก็มาสร้างสีสันในเรื่องเนาะ
ใช่ครับเป็น อารมณ์ เป็นแบบรสชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่เป็นอีกอารมณ์ของเรื่องหนึ่ง
ถ้าอย่างความ
ใช่
ความสัมพันธ์ในเรื่องอย่างเงี้ยมันยัง
ของคู่เราเหรอครับ
ของคู่เราเหรอครับก็
ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้ว
ได้เรียนรู้กันมากขึ้นครับเข้าใจกันมากขึ้นครับ
ใช่ครับผมก็ ตอนนี้ก็
หมายถึงชีวิตจริงหรือในเรื่อง
ในเรื่องครับ
ทั้งสองอย่างครับผม
ที่ว่าชีวิตจริง
อ๋อก็พูด
1 ปี
ครับ
ครับ ชีวิตจริงก็ ปกติดีครับ
ถ้าอย่างพอสนิทกันมากขึ้นเวลาเนี่ยพอมาเล่นซีซั่น2แบบความ
ก็ง่ายขึ้นครับสนุกมากขึ้นครับ
ก็สนุกมากขึ้นครับผมก็จูนกันติด
แต่เหมือนตอนภาค
ความเขิน
คุยกันง่ายขึ้น
แรกก็ยังมีเกรงๆเขินๆอยู่
เออ
ตอนแรกก็ยังเกรงใจ
เนาะ
เก่งๆครับเกรงใจครับ
กันอยู่ครับผมตอนนี้ก็ไม่ค่อยเกรงใจเท่าไหร่แล้วครับผม
เขินไหมล่ะเขินไหมล่ะ
ครับครับใช่ครับ
เลิฟซีนอะไรอย่างงี้ไม่เขินเลยเหรอ
แต่ผมก็เกรงใจนิดหน่อยนะครับเกรงใจนิดหน่อย
เฮ้ยโอ้โห นิดหน่อยนะครับผม
อันนั้นพี่ด้วยเนาะ
แล้วความเขินอะไรยัง
ก็ไม่เขินกันแล้วฮะใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เป็นการทำงานครับก็เต็มที่ทุกฉากครับ
ครับผม รู้จักทุกอารมณ์ครับ
อย่างเรากดดันไหมคะแฟนๆค่อนข้างรอดูแบบแบบเยอะมาก
เราก็รอดูเหมือนกันครับ
ใช่ใช่แต่เราก็ไม่กดดันนะครับเราก็แค่รู้สึกว่าต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นครับต้องทำเต็มที่มากขึ้นครับ
ใช่ครับ ก็ทำให้ทุกคนได้ดูซีรีส์ที่ดีแน่นอนครับ
อย่างถ่ายไปสี่ฉากแล้วแบบความรู้สึก
ความรู้สึกครับก็ มันเป็นความรู้สึกที่คิดถึงนะครับผมเพราะว่าก็หายกันไปนานแล้วกลับมาก็ ทุกคนก็
มันจูนกันติดไหม
จูนกันติดแบบเร็วมากเลยเพราะทุกคนพร้อมที่จะมาแสดงกัน
ใช่ครับก็อีกไม่นานนะครับจะได้เห็นเราบนหน้าจอทีวีนะครับหรือหน้าจอโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตนะครับผม ก็คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ เตรียมติดตามรอติดตามกันด้วยนะครับ
อยากจะกลับมาครับผม
เมื่อไหร่คะพี่
พฤษภาครับ
อุ้ย
เฮ้ย
พฤษภาคือเดือนหน้านะ
ไม่
30 เมษาเป็น EP แรกครับ
จริงเหรอ
ครับผมใช่
เป็น EP 0 ฮะ
คือถ่ายไปแค่ ที่
ถ่ายไปออนไปป่ะอันนี้
นี่ไป 4 คิวครับผม
ใช่
ก็อาจจะครับ
ใช่ก็ถ่ายไปด้วยแล้วก็ออนไปด้วยครับ
อย่างนี้มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนบทไหมอะถ้ามันถ่ายไปออนไปแบบว่าถ้าสมมติถ่ายออกไปแล้วอะไร
กระแสเรียก
ก็
ก็
ต้อง
อาจจะมีต้อง
ถามผู้กำกับอีกทีนึงครับ เราก็ทำมีหน้าที่ทำการแสดงออกมาให้เต็มที่ที่สุดครับ
กลัวไหมมันแบบคนจะบอกว่าแบบถ้าเป็นภาคสองอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ดังเหมือนภาคแรก
เราไม่ได้กดดันอะไรนะเพราะว่าเราก็แค่ตั้งใจทำให้มันดีที่สุด
ไม่กลัวครับ ทำให้ผู้ติดตามทุกคนนะครับที่รอชมอยู่มีความสุขที่สุดครับ
อย่างถ่ายไปสักพักแล้วอย่างเงี้ยมาซีซั่นสองแฟนคลับยังอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเดิมไหมคะ
ทำสร้อยเยอะนะ อะไรนะครับ
ก็
แฟนคลับยังแบบยังเยอะเหมือนเดิมไหม
แฟนคลับยังเหมือนเดิมไหม
ยังเหมือนเดิมครับ
อ๋อก็ยังรักกันเหมือนเดิมครับ
ยังอบอุ่นเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณ
ที่ตามนะครับ
ทุกๆคนมากๆครับที่ให้ความอบอุ่นนะครับ ถึงแม้ประเทศไทยจะร้อนนะครับให้ความอบอุ่นเข้าไปก็ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่เลยครับชอบครับชอบ
อยากเอาหัวชน
ยิ่งดีเลยครับผม เราชอบมากครับ
อยากเอาหัวชนกล้องมากเลย
อย่างปีนี้จะมีไป meeting ที่ประเทศไหนอีกไหม
ปีนี้ที่ไปมาแหละครับก็มี
ก็ ไปมาแล้ว
อ่ะที่ไปมาแล้วมีประเทศไหนบ้าง
ไปมาแล้ว
ไปแล้วมีประเทศจีน
ก็ปีนี้ก็มีไปกวางโจว
ครับผมไปที่จีนมาแล้วก็ไปฟิลิปปินส์มา
ฟิลิปปินส์ครับ
จะมี
แล้วเดี๋ยว
ไปอีก
อาทิตย์นี้เราไปมาเลเซียครับผม
แล้วเราก็จะไป มาเลเซียครับ
แฟนๆแต่ละประเทศแตกต่างกัน
แตกต่างกันก็
ก็ ทางภาษาแล้วก็วัฒนธรรมมากกว่า
ใช่ ต่างสัญชาติครับแต่ว่าก็ยัง
แต่ว่าความรักก็ยังเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับ
เราต้องเตรียมตัวเยอะไหมคะเดินสายไป
ก็มีบ้างครับผมเปิด Google
ใช่ ทั้งเตรียมตัวทั้งเตรียมสุขภาพเตรียมภาษา
เปิด Google
อ๋อแปลว่าเตรียมภาษาแปล
เข้า
ภาษาครับผม
ว่าพูดได้
พูดได้นิดหน่อย
พูดได้ครับ
อ่าขอภาษาจีนขอภาษาจีน
แบบ นี้ห่าวต้าเจียห่าว
Yeah
เนี่ยเขาต้องแบบข่าวแบบเป็น
อ่า
มาเลยอ่ะ
ลมครับเป็นข่าว
มาอยู่แล้ว
อ้าว
มาเลก็
มาเลยเหรอครับ Selamat datang ครับผม
สลามัต ใช่ครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าสวัสดีครับ
สวัสดี
ไว้ทำการบ้านพร้อม
แน่นอน
มันมีนอกจากคำว่าสวัสดีมีอีกคำ
มีครับผมก็
เออ
I love Malaysia
นี่ภาษามาเลเซียเหรอ
นี่ภาษามาเลเซียแล้วใช่ไหม
ภาษามาเลเซีย
มาเลเซียก็
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะกำลังจะไปเรียน
อะไร
<laughs> สลามัตครับสลามัต
ครับ
ก็รอ พวกเรากำลังจะไปหานะครับแฟนมาเลเซียทุกคน
เจอกันครับ
ที่ ครับ
สติอะลูก
โอเคค่ะ
โอเคจ้าขอพี่เจอหน่อยนะ
ขำไปขำไม่หยุดแล้วนะ เมื่อกี้น่ากินไง
เสร็จครับผม
คนหมูแรก คน
ไม่คนหมู่แรกกับผู้อะไรนะผู้อะไรสักอย่าง